ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมครับผม ดูนะครับ สองเล่มนี้เป็นงานสั่งนะครับของเฮียบู้นะครับ เป็นแคม แคมขัดลายครับผมความยาว สิบสอง นิ้วนะครับ ดูนะครับ ดูสันครับสันที่เจ็ดมิลนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ เสร็จทั้งสองเล่มเลยนะครับพี่ ผมจัดส่งให้พรุ่งนี้เช้านะครับ นี่เป็นงานของเฮียบู้นะครับผม ดูนะครับดูด้ามครับผม ดูนะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับความยาวอยู่ที่ ห้าจุดห้า ครับผม ดูนะครับ ตัวนี้ก็ไม้ประดู่ครับผมความยาวอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับสันเจ็ดมิลนะครับ เดี๋ยวทดสอบความคมให้ดูนะครับ ตัวนี้เล่มที่หนึ่งนะครับ นี่เล่มที่สองครับ ครับ จัดส่งพรุ่งนี้เช้านะครับพี่ สนใจตามเบอร์นี้นะครับ ทักไลน์ก็ได้ครับผม สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากครับ